บรรเทาทุกข์
19 นาฬิกากับอีก 6 นาทีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทางสวพ91ด้วยนะคะ มาชมกันค่ะ เราถ่ายทอดสดกันผ่าน 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ เพจ Facebook Twitter YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ในชื่อช่อง FM91 Trafficpro นั่นเองนะคะ วันนี้ข่าวสารมากมายเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์เดือนสิงหาคมกันด้วยข่าวนะทั้งสถานการณ์โควิด ทั้งเรื่องวัคซีนไฟเซอร์ใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องของยาฟาวิพิราเวีย แล้วก็วันนี้เรื่องของระบบคมนาคมบขส.ก็งดเรื่องของการเดินทางต่อเนื่องไปตามประกาศของศบคในการขยายนะคะเรื่องของการล็อกดาวน์เคอร์ฟิวใช่ไหมคะแล้วก็รวมทั้งวันนี้วันแรกของการเปิดให้ทดลองใช้บริการรถไฟสายสีแดงนั่นเองนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปตามกันในช่วงของคู่หูจราจรค่ะ
FM91 Trafficpro หนูนา-น้าชิต คู่หูจราจร
มาแล้วค่ะ สวัสดีนะชิดแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนาสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เสียงนะเบาเบา
ครับ
เบาไหม ได้ยังคะ
มันติด <laughs> หน้ากากติดหน้ากาก
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวฉันเพิ่มวอลลุ่มให้เนาะอ่ะ
นะฮะ งั้นต้องฮะ
ประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะคะ
ครับ ฮะ
วันนี้ก็เริ่มต้นสัปดาห์มาด้วยข่าวสารที่มากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ไปกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนอะเพราะว่าข่าวเยอะมากนะคะ จะได้ทันเวลากัน เราไลฟ์กันผ่าน4ช่องทางถึง 19:35 น.ใครอยากจะเข้ามาทักทาย เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
ครับ
ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ก็คงอยากจะรู้แหละเนอะนะคะก็คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ในประเทศไทยวันนี้
ครับ
2 สิงหาคม 17,970 รายค่ะ แล้วก็เสียชีวิต 178 คนนะคะ วันนี้หายป่วยเพิ่มทะลุหมื่นนะคะ 13,919 รายค่ะ
อืม
ส่วนผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ทั้งโรงพยาบาลสนามแล้วก็โรงพยาบาลหลักนะคะอยู่ที่ 28,875 ราย อาการหนัก 4,768 ใส่เครื่องช่วยหายใจวิกฤตแล้วเนี่ยนะคะ 1,000 กับอีก 28 รายนะคะเพราะฉะนั้นที่สัปดาห์ที่แล้วเราเห็นทางกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็ออกมาพูดออกมาดูเรื่องของสถานการณ์นะคะว่า มันอาจจะเป็นแบบนี้ไปอีกประมาณ 2 เดือน แล้วก็ตัวเลขมันอาจจะทะลุไปที่ 20,000 ได้ ซึ่งถ้าเราดูตัวเลขใน สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ก็คือตัวเลขกราฟมันขึ้นตลอดวันนี้อยู่ที่ 17,970 ราย
อืม
ก็ยังคงต้องดูกันไปยาวๆเนาะนะชิด
ก็คือตัวเลขยัง คือยังเยอะอยู่
ค่ะ
นะครับคือที่ผมเห็นเนี่ยนะจากข้อมูลจากทางศูนย์โควิดเองเนี่ยนะของศบคเนี่ยนะยอดผู้ติดเชื้อ รายสัปดาห์นะครับในเดือน สิงหาคมนะครับนับมาตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม
ค่ะ
นะครับมาจนถึงวันนี้ 2 สิงหาคมเนี่ย1สัปดาห์พอดีเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ 26 เนี่ย ตัวเลขวันนั้นเนี่ย 15,000 กับอีก 376 คน
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ 14,000 16,000 17,000 18,000 มาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาวันนี้นะครับยอดก็
อืม ค่ะ
มาแตะอยู่ที่บวก 17,970 คนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นยอดที่ สูงอยู่นะครับสูงอยู่ผู้เสียชีวิตก็ยังตามกันมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
อืม อืมค่ะ
นะครับในรอบ7วันนี้ก็คือหมื่นอัพทั้งหมดเลย
กทมยังไงคะยังคงนำอยู่อันดับหนึ่งนะวันนี้ 3,000 กว่ารายด้วยกันนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็รองลงมาที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันก็คือสมุทรสาคร
ครับ
1,252 รายอย่างที่ท่านผู้ว่าปูบอกว่าผมว่าในจังหวัดผมก็วิกฤตแล้วนะ ยอดวันนี้ก็มา 1,200 กว่ารายด้วยกัน โอ้หลายจังหวัดนะ
นะฮะ ก็ ทางภาคอีสานนี้ติดเข้ามาหนึ่งที่ก็คือนครราชสีมา
ค่ะ
นะครับมาอยู่ที่จังหวัดอันดับที่8นะครับมีผู้ติดเชื้อบวกเพิ่มวันนี้457คน
อืม ค่ะ
นะครับภาคอีสานนี้จะติดเข้ามาสลับขึ้นลงขึ้นลงอยู่
ค่ะ
นะครับระหว่างอุบลบ้างเดี๋ยวโคราชเดี๋ยวอุบลอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขแล้วก็สถานการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีคนถามกันเยอะเลยจะเดินทางอ่ะนะคะก็คือจากที่เราตามข่าวเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ทราบใช่ไหมคะว่ามีเรื่องของการต่อการเคอร์ฟิวการล็อกดาวน์ใช่ไหมคะแล้วก็มีการเพิ่มจังหวัดนะคะที่เป็นเดิมเนี่ยพื้นที่สีแดงเข้มข้นควบคุมสูงสุดเข้มงวดเนี่ยคือ13จังหวัดจาก10บวกอีก3เป็น13เมื่อวานนี้บวกมาอีกเท่าไหร่ฮะ16
16จังหวัด
รวมเป็น29จังหวัดแล้วนะ
ใช่
โอ
นะฮะ
้
ก็เป็น
ค่ะ
นะครับมติจากทางสบคล่าสุดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยทาง
ค่ะ อืม
ผู้ช่วยโฆษกสบคนะแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะครับที่ได้มี
ค่ะ
การแถลงไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับเรื่องของมาตรการและก็
ค่ะ
ข้อกำหนดนะครับที่ จะเริ่มนะครับมีการบังคับใช้วันที่3สิงหาคมนี้
ค่ะ
หรือหลังเที่ยงคืนของ2สิงหาคมนับไป14วัน
อ่า
นะครับนับไป14วันและจะมีการประเมินกันอีกครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่18สิงหาคมนี้นะครับ
อืมค่ะ
ก็จะมา พิจารณาทบทวนหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้น
อืม
นะครับก็สามารถที่จะยืดต่อไปอีกถึง31สิงหาคม
อืม
หรือหากกิจกรรมใดที่เริ่มดีก็อาจจะมีการพิจารณาผ่อนคลาย
ค่ะ
มาตรการก็ได้นะครับ
อืมอืมอันนี้ก็คือ
ครับผม
ตามที่มีการประกาศไปแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าหลายกิจการหลายกิจกรรมนะคะในช่วงนี้ก็ต้องตามกันไปก่อนใช่ไหมคะเพราะว่ามาประกาศมันก็ต่อเนื่องไปมีผลไปอีกเรื่องนึงที่เราพูดกันไปเมื่อคราวที่แล้วที่ว่าพอมีเรื่องของเคอร์ฟิวบขส.ก็แจ้งเรื่องของการหยุดเดินรถถูกต้องไหมคะทุกเส้นทางทั่วประเทศเลยที่เราเคยคุยกันพอสบคเองก็มีมติออกมาแบบนี้นะคะว่ามีผล3สิงหาคมเป็นต้นไปนะยาวไปแล้วเดี๋ยว18สิงหาดูอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นอย่างไรเรื่องของสถานการณ์วันนี้ทางบขส.ก็เลยมีการประกาศเรื่องของการหยุดเดินรถทุกเส้นทางชั่วคราวตั้งแต่วันที่3สิงหาคม2564 เป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้นะคะจนกว่าจะมีประกาศคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะก็อย่างที่เราทราบเพื่อให้สอดคล้องกับคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะโควิด
อืม อืม ครับ ใช่ครับ อืม
-19 ในการขยายเวลาบังคับใช้มาตรการสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะเห็นบอกว่าอันนี้เนี่ยจนถึง31สิงหาคมเลยค่ะเพื่อลดการจำกัดการเคลื่อนย้ายการเดินทางแล้วก็เพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาด
ก็ ครับ จริงๆก็ต่อเนื่องมาจากมาตรการในรอบที่แล้ว
ค่ะ
นะครับที่มาสุดอยู่ที่2สิงหาคม
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงเรื่องของการห้ามออกนอกเคหสถาน นะครับที่หลายๆคนถามกันมาเนี่ยว่าเอ๊ะจะต้องมันมาถึงวันไหนนะจริงๆก็มันก็มาถึงวันนี้แล้วก็ได้
ค่ะ
ขยายเพิ่มไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะประกาศขยายเพิ่มไปแล้ว
นะครับอีก 14วันใช่ใช่ฮะ
นะคะ
29จังหวัด นะครับ29จังหวัดที่ อยู่ในมาตรการของการจำกัดการเดินทางคือ
ค่ะ
การห้ามออกนอกเคหสถาน ตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 4งดบริการขนส่งข้ามเขตจังหวัดนี่พอข้อนี้ปุ๊บมันก็กลับมาที่ขนส่งนะครับที่ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ขานรับนะครับนโยบาย
ค่ะ
แล้วก็มาตรการทางสบคที่ออกมาล่าสุดนะครับก็มีการประกาศ
ค่ะ
หยุดเดินรถอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกเส้นทาง
ค่ะ
ชั่วคราวเหนืออีสานตะวันออกและภาคใต้หยุดทั้งหมดเลยนะครับหยุดทั้งหมดเลยนะครับที่
ภาคใต้ ค่ะ
ยังมีให้บริการอยู่นะครับก็เป็นส่วนของ บริการรับส่งพัสดุภัณฑ์
ค่ะ
One Day One Night นะครับ อันนี้ยังคง บริการอยู่แล้วก็มีการจัดส่งทั่วไทย
ค่ะ
ตามปกติ นะครับตามปกตินะครับบริการนี้ยังจัดส่งตามปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ One Day One Night ส่งของทั่วไทยรับได้วันเดียวนะคะเขาบอกว่าบขส.ยังเปิดให้บริการตรงนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ
ตี 5 ถึงทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่นชิตบอกว่าออกตกเหนือใต้นะทุกเส้นทางเนี่ยเดี๋ยวก็ต่อกันไปพรุ่งนี้นะคะก็ยังหยุดให้บริการไปจนถึง
อืม อืมอืม
31 สิงหาคมของบขส.เนี่ยนะคะหรือจนกว่าจะมีประกาศคำสั่งเปลี่ยนแปลงทีนี้ในช่วงที่เขาแจ้งหยุดให้บริการไปเมื่อ
อืม ครับ ใช่
part แรกเนี่ยนะคะเราก็อาจจะมีคนวางแผนไปซื้อตั๋วล่วงหน้าไว้แล้วโอ๊ยมันยังไม่เขาเรียกเลยนะไม่โดนในช่วงที่หมายถึงว่าในช่วงที่ฉันเดินทางเนี่ยมันยังไม่ไปตรงนั้นแต่ตอนนี้นะประกาศเนี่ยมันก็ขยับมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไปชนกับวันที่คุณจะเดินทางแล้วคุณยังไม่ได้ไปคืนตั๋วนะคือซื้อตั๋วล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยนะท่านก็ไปติดต่อขอคืนตั๋วหรือไปขอเลื่อนการเดินทางได้จนถึงสิ้นปีเลยสิ้นปี64เนี่ยนะคะติดต่อที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขส.ทั่วประเทศเลยแล้วก็ย้ำว่าคนที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถขอคืนเงินค่าตั๋วได้ขอคืนเงินเป็นเงินไม่ได้แต่ไปเลื่อนการเดินทางได้
ครับ อืม
นะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือท่านโทรไปที่
ใช่ นะ ครับ
call center 1490 เรียกบขส.นะคะ1490 เรียกบขส.
อืม
อันนี้ติดต่อได้24ชั่วโมงนะคะ
ฮะ ใช่เบอร์โทรบขสนะครับจำง่ายๆ14
ค่ะ
14กับ90นะ
1490
1490นะครับบขส
อ่ะ ค่ะแล้วก็นะเห็นอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับบขส.เหมือนกันเห็นเขาบอกว่าจัดรถโดยสารส่งผู้ป่วยโควิด
นะครับ ฮะ เรื่องอะไร อ๋อ ครับ
นะคะคืนนี้ไปไหนคะเห็นบอกว่ารถจะออก 3 ทุ่ม
ไป <coughs> นะครับก็ไป2จังหวัด นะครับที่มีการนำนะครับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
ค่ะ
กลุ่มสีเขียว คือประมาณว่าไม่มีอาการนะครับหรือว่า
ค่ะ
อาการไม่มากนะครับนำส่งขึ้นรถโดยสารของบขส.เนี่ยนะเพื่อที่จะกลับไปรักษาต่อนะครับที่ เชียงใหม่และก็อำนาจเจริญ นะครับโดยแบ่งไปที่เชียงใหม่เนี่ย17คน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เหลือ ก็ไปที่อำนาจเจริญอีก17คนเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เนี่ยรถจะออกไป
อืมค่ะ
นะครับออกจากกรมการขนส่งทหารบกบางเขนเนี่ยตอน 3 ทุ่ม
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะนำผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับไปยังปลายทางนะครับไปยังปลายทางนะ
ค่ะ อืมค่ะ
หลายคนก็ถามมาว่าเอ๊ะเห็น มีการหยุดเดินรถไม่นำรถมาจะส่งผู้ป่วยเหรอนี่ฮะเนี่ยจัดมาแล้วนะครับจริงๆมีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือนำส่งไปที่2จังหวัดนี้คือเชียงใหม่และก็ที่อำนาจเจริญ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งในส่วนของนอกจากบขส.แล้ว
ครับ ครับ
ทางรฟท.หรือว่ารถไฟก่อนหน้านั้นที่เราเคยนำเสนอเนาะก็มีเรื่องของขบวนพิเศษใช่ไหมคะ
ครับครับ
ที่ได้นำผู้โดยสารนะคะผู้ป่วยค่ะนะคะที่อยู่ในกลุ่มเขียวต้องการจะกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนาก็มีเดินทางกลับไปแล้วชุดหนึ่งหลายวันก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรานำเสนอข่าวไป
ครับ
แต่วันนี้อีกเรื่องนึงที่จะพูดนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการนำผู้ป่วยกลับทางรถไฟแต่ว่าเป็นเรื่องของการเปิดทดลองให้ใช้บริการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงวันนี้วันที่ 2นะโอ้แต่ว่าช่วงนี้การเดินทางมันอาจจะดูแผ่วๆไงใช่ไหมนะคนก็เลยอาจจะแบบว่า
อืม
ไม่ค่อยทราบข่าวหรืออะไรแบบนี้วันนี้ก็โทรมาถามกันเยอะนะคะก็คือสายสีแดงบางซื่อรังสิตบางซื่อตลิ่งชันนะคะก็จะให้บริการทดลองใช้ฟรี3เดือนค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเต็มรูปแบบในปลายปีนี้ก็คือปลายปี64นะคะ
ครับ
วันนี้หลายคนก็เห็นภาพนะคะท่านนายกกดปุ่มเปิดอ้าว หลายคนก็ออกมาพูดถึงว่าอ้าวแล้วยังไงอ่ะจัดกิจกรรมได้ด้วยเหรอ แต่ว่าวันนี้ที่ท่านนายกไปกดเปิดเนี่ยท่านกดเปิดจากที่ทำเนียบนะคะเป็นระบบ video conference ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะคะอย่างท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมคะ
กับ
มีใครอีกคะเนี่ยในภาพเนี่ยค่ะ
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อ่า
นะครับทางผู้บริ่หารทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะใช อืม
นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
นะครับก็ผู้บริหารระดับสูงแหละนะครับที่ไปร่วมในพิธีเปิดในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นลักษณะ video conference แหละเนาะก็เป็นแบบ new normal อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ
นะครับ ครับ
จะไปอาดกันอยู่ที่นู่นก็คงไม่ใช่แต่ว่ามันก็ต้องเป็นในยุคนี้เนี่ยแหละนะคะ
มันก็จะมีจริงๆแล้วมันก็จะมีสองภาพคือภาพชุดหนึ่งก็คือท่านนายกเนี่ยอยู่ที่ทำเนียบใช่ไหม
ค่ะ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะที่อยู่ที่หน้างาน
ไปอยู่ที่นู่น อ่าค่ะ
อยู่ที่สถานีรถไฟ
ค่ะ
นะก็จะมีภาพหนึ่งก็จะเป็นสองกลุ่มนั่นเองนะครับ ครับ
นะคะซึ่งก็อย่างที่เราทราบนะคะว่าก็มีเรื่องของการดำเนินการก่อสร้างมาวันนี้ท่านนายกก็ไปไม่ใช่ไปสิอยู่ที่ทำเนียบแล้วก็กดปุ่มเที่ยวปฐมฤกษ์
อืม ครับ
ของรถไฟฟ้านะคะแล้วก็สรุปว่าในข่าวนี้บอกว่าพร้อมให้บริการประชาชนฟรีขออภัยนาน4เดือนนะคะเริ่มวันนี้ถึงปลายเดือนพฤศจิกายน
ก็เห็นว่าถึง นั่งฟรีกันถึงพฤศจิกายน
คือตอนแรกข่าวออกมาตุลาไงดิฉันก็ไปจำข่าวนั้นแต่ของวันนี้เนี่ยบอกว่าปลายพฤศจิกายนใช่ไหมและธันวาคมก็น่าจะเริ่มให้บริการเต็มรูปแบบ
อ่าอ่า อ่าฮะ ครับ ครับ อืมอืม
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเก็บตังค์ใช่ไหมคะ
<laughs>
แหมจะใช้คำนี้ก็ดูแบบ
หมายถึงเก็บตังค์ไว้นั่งอีกครั้งเมื่อเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ
<laughs> โอเคได้
นะครับคือเมื่อไหร่จะเต็มรูปแบบพฤศจิกายนเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งจะเคาะวันไหน
อืมอืม อืม เดี๋ยวรอเคาะวันใช่ไหมล่ะ
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาระบบคมนาคมทางรางนะคะอีกรูปแบบหนึ่งของ นะก็อย่างที่เราทราบมันก็มีโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในเขตเมืองอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็คือทำให้การเดินทางสะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็มันก็เชื่อมต่อถึงกันมากขึ้นก็ในอนาคตก็คือจะช่วยลดเรื่องของการ
อืมอืม
ขับขี่รถยนต์ส่วนตัวโดยมาใช้ระบบคมนาคมมากขึ้นมันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของการจราจรแต่อย่างที่ทราบว่าถ้าระบบคมนาคมมันไม่เชื่อมถึงกันน่ะอันนี้มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ
ที่คนไทยเขาบอกเอ๊ะถ้ามันไม่เชื่อมถึงกันแล้วฉันจะยังไงฉันขับรถไปก็จะสะดวกกว่าไหมแต่ว่าอย่างที่เราทราบนะคะตอนนี้มันก็หลายๆสายมันก็เชื่อมถึงกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนับแต่วันนี้ไป
ครับ ใช่
นะถึงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน 4 เดือนนะคะก็จะให้บริการฟรีแก่ประชาชนนะคะก่อนจะให้บริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบต่อไปนะคะส่วนเรื่องของเวลาการให้บริการนะคะก็คือ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม นะคะ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มของทุกวันนั่นเอง
ก็คือในระยะนี้
ใช่
เดินรถทุกครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
นะครับเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้า และก็ไปสุดที่2 ทุ่มนะครับสุดที่2
ค่ะ
ทุ่มใน10 สถานี
ค่ะ
นะครับใน10 สถานีนะครับที่ เปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการ
มีสถานีอะไรบ้าง
ก็นับมาตั้งแต่สถานีกลางบางซื่อซึ่งเป็น
ค่ะ
center ใหญ่
ค่ะ
นะครับเป็น center ใหญ่แล้วก็ถัดมาก็เป็นจตุจักรวัดเสมียนนารีบางเขนทุ่งสองห้องหลักสี่การเคหะ ดอนเมืองหลักหกและสถานีสุดท้ายรังสิต
10 สถานีระยะทาง
นะครับ
26 กิโลเมตร จะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสัก
ครับผม
25 สถานีนะคะแล้วก็ที่บอกว่าให้บริการ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเนี่ยเขาจะเดินรถทุก
ครับ
30 นาที
ทุกครึ่งชั่วโมง
ถ้าเป็นในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยทุกๆ 15 นาทีแต่ถ้าไม่เร่งด่วน 30 นาที
ก็จะถี่ขึ้น ครับ ช่วงเร่งด่วนก็จะถี่หน่อย
ค่ะ
ช่วงเวลาปกติก็ ทุกครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มันยังเป็นโครงข่ายที่เชื่อมนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อนะครับสายสีแดงนี่ต่อไปที่
ค่ะ
สถานี รถไฟฟ้าบางซื่อตลิ่งชันด้วย
สายสี ไปสายสีน้ำเงินด้วยนะ
เป็นโครงข่ายที่เชื่อมไปทางฝั่งสายสีน้ำเงินด้วยนะฮะ3 สถานีด้วยกันนะก็คือ
ค่ะ คือสถานีอะไรบ้างคะ
บางซ่อนบางบำรุและก็สถานีตลิ่งชัน
ค่ะ โอ
นะครับซึ่ง3 ส้ถานีนี้เนี่ยต่อจากบางซื่อไปถึงตลิ่งชันเนี่ยระยะทาง15
ค่ะ
กิโลเมตร
อืม
นะเพราะฉะนั้นในคุณเดินทางจากปทุมธานีรังสิตหลัก6 นะครับมาที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็เชื่อมต่อโครงข่ายรถไฟฟ้านะครับสายบางซื่อตลิ่งชันได้อีก3สถานีคือข้ามเมืองไปที่ตลิ่งชันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งฝั่งเนี้ย3สถานีเนี่ยนะครับใช้นะครับระยะเวลาในการเดินทางประมาณ15นาที
ค่ะ
ระยะทาง15กิโลเมตร
โอ้ดีจังเลยนะคะทำให้การเดินทางของเราจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็อัตราค่าโดยสารเขาบอกว่าก็ตอนนี้ก็เป็นอัตราโดยสารที่เหมาะสมเป็นธรรมจะคิดราคาค่าโดยสารเริ่มต้นที่12บาท
ฮะ ครับ
แล้วก็สูงสุด42บาท อันนี้รับได้ไหม
ได้ไม่ได้ต้องลองกันก่อน
อ้าว <laughs> ไม่ในมุมมองของนาชิตไง12ถึง42บาท
คือจริงๆแล้ว ผมว่าคงเป็นราคาที่แบบว่ามีการวิเคราะห์มีการศึกษากันมาแล้วนะคิดว่าอย่างนั้นนะฮะนะครับก็คงเป็นที่แบบหลายคนก็อาจจะถูกใจไม่ถูกใจแต่ก็ไปว่ากันอีกทีนึงว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
เมื่อเปิดใช้บริการแบบเป็นรูปแบบเอาแล้วจริงๆเนี่ยก็ไปดูอีกทีนึงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ช่วงเวลาที่บอกไว้ว่าทุกครึ่งชั่วโมงนะหรือว่าช่วงเร่งด่วน15นาทีมาถี่ขึ้นนะอะไรประมาณนี้ก็ต้องไปดูว่าบริการจริงวันนั้นเนี่ยหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยพอมานั่งเอาจริงๆเนี่ยอาจจะต้อง
ค่ะ อืม
มาทบทวนไหมหรือเปล่านะฮะ
<laughs> จะทันไหม
<laughs> ไม่รู้สิ
ราคาเคาะไปแล้วนะ
อันนี้ก็เคาะไว้ในเบื้องต้นก่อนเพราะว่าการให้บริการเต็มรูปแบบหรือว่ามีค่าใช้จ่ายมันยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ อุ้ย
นะครับคือวันนี้เนี่ยมันเป็นการ
ค่ะ
ให้บริการฟรีกันก่อนนะเป็นการทดลองให้นั่งฟรีกันก่อนนะหลังจากที่มีการเรียกเก็บค่าโดยสารอะไรประมาณนั้น
เข้าใจ ค่ะ
นะครับก็คงจะมีเสียงสะท้อนอยู่เหมือนกันนะครับ
นะคะแต่ว่าอย่างถ้าบอกว่า
ดีไม่ดีก็ไม่ว่ากันที
สูงสุดเนี่ยอยู่เพดานอยู่ที่42เนี่ยแล้วเดินทางเอาง่ายๆนะว่าจากทางกรุงเทพเหนือแถวรังสิตแถวหลักหกอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแบบว่า เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปทางสายสีน้ำเงินได้อะไรอย่างงี้ได้นะดิฉันว่ามันก็โอเคนะ
ครับครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องของ save การเดินทาง และก็ย่นระยะเวลา และก็เพิ่มอำนวยความสะดวกผมว่าได้นะ
อืม
เพราะว่ามันข้ามเมืองเลยนะจากปทุม่ธานีรังสิตหลักหก
ใช ใช่ค่ะ
ข้ามไปตลิ่งชัน
ค่ะ
นะครับมันข้ามไปตลิ่งชันเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าโครงข่ายนี้มันโอเคแล้วก็เปิดบริการเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะแน่นอนก็คือเรื่องของการลดปริมาณการจราจรรถยนต์
ค่ะ
นะครับของชุดรถที่ เดิมทีอาจจะเต็มโทเววิภาวดีรังสิตใช่ไหมตอนเช้ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะถูกแบ่งแล้วก็ถูก
อืม อืมอืม
ไปอยู่ที่รถไฟฟ้าสายชานเมืองสายสีแดงที่พูดถึงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะที่ไปใช้บริการในส่วนนี้เพื่อที่จะต่อรถเข้ามาในเมือง
ค่ะ
หรือว่าข้ามเมืองไปที่ฝั่งธนไปตลิ่งชันก็ว่าไป
ไม่รู้ว่าวันนี้มีใครไปทดลองใช้บ้างหรือยังนะคะ
ครับ
คอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์สดหน่อยคุณสะดวกช่องทางไหนก็ได้นะคะ YouTube Facebook นะคะ Twitter หรือว่าทาง TikTok ได้หมดเลยนะคะ
ครับ
ทาง YouTube มีคุณสกลอิทธิโชติแล้วก็คุณเชียนศรีนะคะเข้ามาติดตามรับฟังกันนะคะแล้วก็ในเพจ Facebook คุณจรันทาลอยหานะคะคุณต้าไพศาลบอกว่าช่วงค่ำๆแถวมอรามวัดเทพลีลาฝนตกแต่ว่าหยุดไปแล้วนะคะแล้วก็คุณช้างชาวนาชาแนลนะคะบอกว่าสมุทรปราการฝนตกเพิ่งจะหยุดไปเองนะคะคุณรณกรมณีรัตน์ติดตามรับฟังกันแล้วก็ส่งดาวมาให้20ดวงนะคะส่วนใน TikTok น่าจะยังไม่มีเนาะทีมงานยังไม่ได้ส่งข้อมูลอะไรมาให้นะคะอ่ะนี่ก็คือเรื่องของการเดินทางแหละต่อเนื่องมาจากบขส.
ครับ
มาต่อกลับขยับเข้ามาเรื่องของไฟเซอร์หน่อยได้ไหม
วัคซีนเหรอ
นะคะ เรื่องวัคซีนสิตอนนี้คุณ ในข่าวตอนนี้นะคนให้ความสนใจเรื่องอะไรโควิดใช่ไหมเรื่องวัคซีนนะ
ทำไมฮะ ก็ มันก็จะมีวัคซีน1 2ที่คัดกรองนะฮะอะไรเงี้ยที่
ค่ะจุดตรวจ
walk in
ที่ walk in ไปตรวจแล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีน
การฉีดวัคซีนการเดินทางอะไรอย่างงี้นะฮะก็จะมีพวกเนี้ยที่วนไปวนมาอยู่
อืม อืม ใช่ ทีนี้มาพูดถึงไฟเซอร์ที่นะเครื่องก็ landing มาถึงประเทศไทยใช่ไหมคะ จากสหรัฐ 1.54 ล้านโดสโดยประมาณนี้นะคะ วันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการออกมาแถลง
ครับ
พูดถึงเรื่องของแผนว่าเอ๊ะจะสรุปไฟเซอร์ใครจะได้ไปฉีดอะไรยังไงนะคะ ก็สรุปมาว่ากลุ่มเป้าหมายก็คือบุคลากรด่านหน้านั่นเองนะคะ ก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
และสาธารณสุขด่านหน้าทุกคน รวมทั้งนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยโควิดจากการปฏิบัติงานเช่นแผนกผู้ป่วยนอกแผนกผู้ป่วยในคลินิกทางเดินหายใจห้องฉุกเฉินก็คือเอาง่ายๆว่าคนที่อยู่ที่ทำงานนะคะด่านหน้าเนี่ยแหละนะคะที่ต้องดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยแหละนะคะ
หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ใช่ใช่
ทั้งหมดเลยนะที่เกี่ยวเขาที่ไปอยู่ในฝ่ายหรือว่าข้องเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ การดูแลผู้ป่วยตามการพิจารณาของสถานพยาบาลหรือหน่วยงานนั้นๆเลยนะคะ
อ่า ครับครับ
ก็ว่ากันมามีเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
อ่า อ่า
ส่วนแนวทางการให้วัคซีนก็มีสรุปออกมาแล้วหลังจากที่ก็อาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าสรุปไฟเซอร์จะไปยังไงฉีดให้กับกลุ่มไหนอะไรยังไงแบบนี้สรุปว่าเคาะมาว่านะคะแนวทางการให้วัคซีนเนี่ยนะก็คือผู้ที่ฉีดซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มครบ2เข็มจะให้ไฟเซอร์กระตุ้น1เข็ม นะคะอันนี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์อยู่
ครับ
600,000 โดสนะคะผู้ที่ฉีดวัคซีนใดๆแล้ว1เข็มให้ไฟเซอร์เป็นเข็มที่2อันนี้ 50,000 โดส ผู้ที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเลยอาจจะหลุดไปยังไม่ได้ฉีดแต่เป็นบุคลากรทางด่านหน้าให้ไฟเซอร์2เข็มห่างกัน3สัปดาห์อันนี้ไปสำรวจมาแล้วมีอยู่ 47,700 โดสนะคะที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ผู้ที่เคยติดโควิด แล้วก็ยังไม่เคยได้ฉีดวัคซีนมาก่อน ก็จะให้ไฟเซอร์1เข็มห่างจากวันที่พบติดเชื้ออย่างน้อย1เดือนอันนี้มี
ครับ
2,300 โดสนะคะแล้วก็มีหมายเหตุมาว่าสามารถถัวเฉลี่ยในแต่ละกลุ่มกันได้
<laughs> ก็ดีนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางการให้วัคซีน สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับใน3แนวทางนี้นะครับ3แนวทางนี้
นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของ
ครับ
ไฟเซอร์นะคะที่ก็พูดกันมาเยอะมากเลยแล้วล่าสุดอ่ะเห็นมันมีคน
อะไร
ไปโพสต์ใช่ไหมในโซเชียลอ่ะไม่รู้ว่า fake news ไหมหรือยังไงเขาออกมาสรุปกันหรือยังอ่ะที่เป็นภาพเหมือนเป็นเข็มฉีดยาฉีดให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
เรื่องอะไร
แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉีดไฟเซอร์มีคนมาฉีดให้ที่บ้านเลยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก
มันมาจากไหนอ่ะ
มาจากไหนนะ
<laughs>
เขาก็พูดกันอยู่
ไปถึงบ้านเลยเหรอ
ว่าขอให้เป็น fake news นะอะไรอย่างนี้นะคะ
เรือ ไปถึงบ้านเลยนะ
ตอนนี้นะต้องบอกเลยนะไอ้เรื่องการเผยแพร่ข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคือเราวันนี้คือภาคีเครือข่ายสื่อแล้วก็ประชาชนต่างๆเขาก็ไปยื่นร้องศาลแพ่ง นะคะว่าให้คุ้มครองคำสั่งนะที่เป็นเรื่องของ การนำเสนอข่าวใช่ไหมของสื่อมวลชนที่เราทราบอะค่ะที่มันมีข่าวไปแล้วก็มีตัวแทนหลายกลุ่มก็ออกมาพูดว่ามันไม่ควรแบบมาจำกัดเรื่องของการนำเสนออะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
เขาก็มองว่ามันเป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงแต่อีกมุมนึงก็นำเสนอว่านำเสนอให้เกิดการหวาดกลัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะวันนี้ก็ไปร้องศาลแพ่งก็รับคำร้องเอาไว้
อืม
นะคะวันนี้ก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้ณวันนี้เองแม้ว่ากฎหมายจะออกมาหรือว่ามันมีคำสั่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแต่มันก็ยังมีเรื่องของข่าวเฟกข่าวปลอม เยอะมากนะคะอันนี้ก็ต้องเตือนด้วยนะคะเพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ฝากย้ำว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ดำเนินการตรวจสอบนะแล้วก็แบบตามไปถึงบ้านนะที่ผ่านมา คนที่แบบว่าไปทำภาพปลอมทำข่าวปลอมทำวิกิพีเดียปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดำเนินการเรียบร้อยไม่เหลือนะคะ
ครับครับ
นะคะอีกเรื่องนึงปลอมเหมือนกัน หลอกขายยาฟาวิพิราเวียปลอมค่ะ
อ๋อผมเห็นแวบๆมีสิ
มีด้วยหรอในสถานการณ์แบบนี้ยังจะมาหลอกขายยาฟาวิพิราเวียปลอมอีกหรอ
หรือว่ายาฟาเวียนี่แหละ
เป็นชื่อย่อเอาฟาเวียเนอะสั้นๆยังไงอะนะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
สั้นๆ แต่ว่าเรียกง่ายดีนะฟาเวีย เออเดี๋ยวนะ ผมขอขยับหน้า
เอาอีกแล้ว <laughs> ขยับหน้าจออีกแล้ว เห็นโฆษกใช่ไหมคะ เห็น รองโฆษกประจำสำนักนายกวันนี้ออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะว่าในสื่อโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่บอกว่าตอนนี้มีการหลอกขายยาฟาเวียแล้วนะก็คือยาต้านไวรัสโควิดใช่ไหมคะแล้วก็ขายแบบผ่านหลายช่องทางมาก
ใช่ อืม
ซึ่งจริงๆยาเนี่ยมันจะได้มาเดือนสิงหาถูกไหม
ฮะ
แล้วตอนนี้มันก็มีคนเชื่อแล้วก็ไปซื้อมารับประทานเอง คือตอนนี้ยาเนี่ยที่เขาให้กับผู้ป่วยเนี่ยคือใช้ในเฉพาะสถานพยาบาลเท่านั้น
คือ <coughs> ใช่คือ
คือมันยังไม่ได้มีวางตามร้านขายยาหรือท้องตลาดเลย
ถูกนะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยคือยาตัวเนี้ยยาฟาเวียหรือว่าฟาวิพิราเวียเนี่ยนะ มันเป็นยาที่ใช้เฉพาะในสถานพยาบาล ตามคำสั่งแพทย์ นะครับตามคำสั่งแพทย์เพราะงั้นเนี่ยคือถ้าแบบมันเป็นถูกวางอยู่ที่อื่นเนี่ย นะครับมันก็อาจจะมีผลต่อผู้ที่รับยาไป
ค่ะ
นะครับอาจจะทำให้เชื้อมันเกิดการดื้อยาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ
ค่ะใช่ไหมเพราะว่าจริงๆการที่จะให้ยาเหล่านี้จะต้องอยู่ภายใต้การวินิจฉัยและคำสั่งของแพทย์หลายๆอย่างปัจจัยอย่างที่นาบอกไปเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ ครับ
ตอนนี้เอาเป็นว่าวันนี้ยังไม่ได้มีการจำหน่ายด้านนอกออนไลน์ไม่มีนะเขาใช้เฉพาะในสถานพยาบาลโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามก็คือทุกอย่างที่มันอยู่ในส่วนที่มันควบคุมได้ใช่ไหมคะทีนี้อย่างที่เราทราบนะคะว่าตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ดำเนินการจัดหายาฟาเวียเพียงพอทั้งการนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็การผลิตเองตอนนี้ทางองค์การเภสัชกรรมนะคะก็เริ่มผลิตได้จะทยอยส่งมอบกันในเดือนนี้เนี่ยแหละนะคะแล้วก็มีศักยภาพผลิตอยู่เดือนละ2ล้านถึง4ล้านเม็ดนะคะ
ฮะ ครับ ก็ ใช่เห็นเดือนตุลาคมเนี่ยจะผลิตได้ต่อเดือนเนี่ยเยอะนะฮะคือตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ
ค่ะ
ปรับเรื่องของ ขยายนะครับการผลิต
ผลิต
สายการผลิตยาฟาเวียเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะส่วนหนึ่งก็คือลดการนำเข้านะครับจากต่างประเทศซึ่งเราก็มีกำลังที่สามารถที่จะผลิตได้
ค่ะ ตอนนี้การผลิตมันอาจจะยังไม่เพียงพอก็เลยอาจต้องมีการนำเข้าอยู่ซึ่งมันก็เหมือนกับต้องรอต้องใช้เวลาอีกแต่ถ้า
อืม ใช่ ครับครับ
เราสามารถเพิ่มปรับแผนการผลิตได้มากขึ้นอันนี้ก็จะทำให้การรักษาใช่ไหมคะหรือว่าการให้ยากับผู้ป่วยเนี่ย
ครับ ครับ อ่า อืม
มันก็โอเคขึ้นใช่ไหมคะ
มันก็จะกระจายได้ทั่วถึงมากขึ้น
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โอ้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องเรื่องที่มันเกิดขึ้นในรอบวันแล้วเราก็ต้องรู้เนาะไม่รู้ไม่ได้จริงๆนะตอนนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องดูแลตัวเองให้ เต็มที่เข้มข้นสูงสุดอยู่ในพื้นที่สีแดงใช่ไหมพื้นที่ควบคุมเข้มข้นสูงสุดก็ต้องดูแลตัวเองให้มันเป็นแบบนั้นแหละนะคะ นะคะ คุณสมัยเพชรเสนาบอกว่าสุโขทัยลมเย็นๆแต่ฝนไม่มีกักตัวอยู่ครับผมเพราะแม่กับหลานติดโควิดแต่แม่กับหลานหายแล้ว
อืม ครับ
อ้าวขอให้คุณสมัยแข็งแรงไม่เป็นอะไรเนาะ
ครับ
วันนี้ดิฉันทักคนผิดดิฉันอายมากเลยดิฉันไปทักคุณสมปองเป็นคุณสมัยแล้วก็ถามคุณสมปองว่าคุณสมปองอยู่สุโขทัยเป็นยังไงบ้างคุณสมปองบอกผมอยู่สระแก้วนะเมื่อตอนกลางวันดิฉันจัดแทนคุณ ดีเจแม่เต่าไงคะ
ที่ไหน
ทักคนผิด <laughs> ใช่ในไลน์นี่แหละอายมากเลย
ในไลน์นี่เหรอ
คุณวิไลศักดิ์บอกยังลงทะเบียนม.40 ได้อยู่ไหมครับ เดี๋ยวหาคำตอบให้หน่อยนะ
เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคแล้วก็คุณสีขอนด้วยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะช่วงค่ำๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะด้วยนะคะยังไม่ไปไหนนะทางวิทยุยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราเบรกกันครู่นึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ